สวัสดีครับ วันนี้ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ นำเสนอให้ดู วิวสวยๆแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอุดรพารวยนะครับ สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ รับเสื้ออุดรพารวยฟรี1ตัวนะครับ เชิญรับชมได้ครับ รับฟังได้ครับ
ปีนี้ ก็เหมือนปีที่แล้วนี้บิณฑบาต ฤดูเข้าพรรษาพระจะบิณฑบาต เฉพาะอาหารตกในบาตรมีเขตลับ ถ้าเข้าประตูวัดแล้วงด ยกเว้นคนไม่รู้จัก คนไม่รู้จักก็ต้องอนุโลม เมื่อรู้แล้วขืนทำลงไม่รับเห็นไหม อันนี้เป็นปฏิเวทาท่านพระแม่ครูอาจารย์มั่นท่านพาดำเนินมา ฤดูเข้าพรรษานี้จะต้องงด การตามส่งอาหาร รับเฉพาะอาหารมีอยู่ในบาตร แต่เดี๋ยวนี้มัน มันล้นบาตรมันแต่ก่อนไม่มีเราเคยอยู่หนองแซงเนี่ย บางทีน้ำพริกถ้วยเดียว มันไม่เหมือนทุกวันนี้อันนี้โอ้ พระองค์มันเป็น มันทุลากไป ล้นเหลือไปสองถาดสามถาด อันนี้เรียกว่าปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ยกเว้นหลวงปู่บินใบบิณฑบาตไม่ได้บินเฉพาะใกล้ๆไม่กี่คน 4-5 คนรับมากไม่ได้เพราะบา สังขารมันแก่ รับไปตามสังขาร เนี่ยทำเหมือนทุกปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นบงพระปฏิบัติท่านธรรมทุตะทุตะ เชื่องมือลบกิเลสชั้นเยี่ยมเลย เฉียดเฉือนกิเลสทุกแง่ทุกมุมโมถ้า ใคร นำปฏิบัติได้ซึ้งลงไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นคุณค่า การธุดงค์ข้อวัดทุกด้านทุกมุมอันนี้เท่าที่ผ่านมา ทุกๆปีรวยเกินรวยอย่างนั้นรวยจนท่วม แต่ยิ่งไปจนท่วมคอ แล้วจะว่าไงทีนี้เพราะน้ำใจศรัทธาญาติโยมแต่ให้เข้าใจว่าตั้งแต่วัน ค่ำหนึ่งไป พระทุกองค์จะเอาอาหารเฉพาะตกในบาตร หลวงปู่ก็เอาเฉพาะตกในบาตร เท่านั้นพอหลวงปู่แก่แล้วอาจจะอนุโลมบ้าง เท่านั้นเองเพราะอายุแก่เราบินใกล้ บินเฉพาะข้างศาลานิดเดียวถ้าหลายคนก็ไม่ได้ บาปมันไม่ให้สังขารไม่ให้ รับเฉพาะ ตอนนั้น ก็อย่าอนุโลมไปตามเรื่องของ คนแก่ แต่ เฉพาะอาหารตกในบาตรอันนี้เป็นความชอบธรรม พวกเราไม่ต้อง คิดด้วยอันนี้เป็นเรื่องหน้าที่ของพระสงฆ์พวกเราจะบำเพ็ญตน ตั้งสัจจะไม่ได้ใช้บาตรไม่มีเหตุจำเป็นจะทุกวัน ก็ทำเอา อันนี้ข้อสำคัญในไหว้พระนี่สำคัญมากส่งเสริมจิตใจให้เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้น แต่ว่าให้มีสติสตังนะอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่น้อมจิตเข้าว่าเขาว่า สุปฏิปันโนได้แค่ไม่มากเอาแค่เท่านี้ จากนั้นก็แผ่เมตตาอหังสุขิโตโหมิ นี่ให้จำไป ถ้าไม่ได้มาก ที่ว่าเมื่อเช้านี่ให้ได้พุทโธ อย่างไม่ได้ก็ให้เท่าได้อายุ ได้อายุแล้วก็ต้องต่อเพิ่มเข้าไปไม่ใช่ว่าเอาเท่านี้เอากิเลสมันจะพาหยุดเอาต่อมันจนเข็ดนู่น มันขี้เกียจกับผ้ามันว่าจน มันหยุดขี้เกียจจนเลิกนั่น นี่เป็นว่าวิธีนำจิตออกจาก อำนาจของกิเลสครอบงำท่านจึงว่าอำนาจของกิเลสครอบงำ พระพุทธเจ้าท่านบอกวิธีบำเพ็ญออก นี่หลักสั้นๆสัพพปาปัสสะกรณังนั่น การไม่ทำบาปทั้งปวงทุกอย่าง สิ่งใดที่เป็นโทษเป็นมลทินงดหมด เดี๋ยวข้อที่สองที่นี่กุศลสู้สัมปทาการบำเพ็ญบุญให้ถึงพร้อม ไหว้พระก็บำเพ็ญให้ถึงพร้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าบริกรรมพุทโธนี่ก็มีระลึกถึงมีแต่คุณล้วนๆล้วนๆล้วนๆแยกออกไปตั้งแต่ส่วนเล็กน้อยไปหาส่วนใหญ่จนถึงจิตตภาวนาทำจิตให้สงบวันนี้เราพูดเพียงสั้นๆแต่เริ่มต้นก็ต้องสร้างเป็นคนจริงซื่อสัตย์ ฐานตัวนี้รับดีก่อนจึงจะมีเครื่องมือต่อต้านกิเลสถ้าตัวนี้เครื่องมือตัวนี้ดีแล้วมันฉลาดเพราะบุญตัวนี้ไม่ทำคนให้เสียท่านว่ากุสโลกุศลานี่แปลว่าฉลาดเราสร้างตรงนี้มนุษย์เราอย่าขาดตรงนี้เป็นคนจริงซื่อสัตย์ใครมาก็เน้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าจิตมันมาตรฐานนั้นทุกด้านเลยทีนี้ ตลอดการทำสมบัติเครื่องอยู่เครื่องอาศัยในชีวิตทุกด้านทุกมุมฉลาดหมดแล้วเป็นคนทุ่มทะลุ โล่งไปหมดเลยนี่หมายถึงมันสมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์ต้องลากออกมันขี้เกียจก็ต้องอดต้องทนต้องฝ่าต้องฝืนนั่นนี่เป็นมรรคเบื้องต้นต้องสร้างมรรคขึ้น ใครได้รวยทีเดียวไม่มีหรอกในโลกใครใหญ่ขึ้นทีเดียวก็ไม่มีในโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านพูดมีเหตุมีเป็นต้นเหตุมรรคแปลว่าคือข้อปฏิบัติที่จะสังหารกิเลสออกจากให้หัวใจ นี่ท่านว่ามรรคผลไม่ต้องพูดทำเดินมรรคให้มันดีสังวรระวังบาปให้มากขึ้นผลไม่ต้องพูด จิตจะได้รับความสบายไม่ต้องพูดขอให้ต้องต้นเหตุ ให้ดี พระพุทธเจ้าพระอัสสสิถ้าเราจำไม่ผิดสอนพระมหาสารีบุตรไปฟังคำเดียวเยธรรมาเหตุภควาทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุนั่น เนี่ยเหตุดีผลก็ต้องดี ระวังสังวรนี่ให้พากันไปแก้จิตเจ้าของเองแต่ละดวงละดวง ตัวนี้เป็นมาตรฐานของชีวิตเราที่เกิดมาไม่ขาดทุน อย่างอื่นหลวงปู่ไม่รู้เรื่องโลกเรื่องสงสารเป็นอยู่อย่างนี้ร่างกายนี่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ท่านจึงบอกไว้ไม่พอกันสวดเราเป็นความแก่เป็นธรรมดาใครไม่แก่ในโลกนี้ ถึงการนั้นควรที่จะควรเจ็บไข้ใครไม่เป็น อันตายนี่ไม่มีเหลือแล้ว ขึ้นชื่อว่าเกิดไม่ว่าแต่สัตว์ตายหมด แต่เรื่องสัตว์มันอยู่ในฐานะเป็นเหรียญสัตว์มนุษย์นี่ให้รู้จักคิดจักอ่าน แม่งสอนเจ้าของอย่าไม่มีความประมาทท่านจึงบอก เราจึงได้จำบทบาลีไว้เนี่ยท่านว่านาสันติปุตตาตนายะนปิตานปิพันธวาต อันตเกนาทิปันนัสสะนัตถิยาตีชุตานตา อ้าวพ่อแม่ก็มี ถึงเวลาความตายจะมาถึงแล้ว ความตายจะมัดคอแล้วพ่อแม่ก็มีบุตรก็มีภรรยาก็มีญาติวงก็มีเงินทองก็มีถึงมีก็ป้องกันไม่ได้ มีพุทโธเท่านี้ ร่างกายตายไปจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องจึงให้ฝึกตัวนี้ ตัวนี้ตัวพุทโธนี้ตัวซื่อสัตย์สุจริตนี้ให้เป็นฐานให้ดีอื่นๆฝึกเถอะแต่ฝึกตัวนี้ดีแล้วมันจะฉลาดขึ้นเองอันนี้เป็นแต่อธิบาย ถ้าฐานมันดีแล้วทุกอย่างดีหมดถ้าจิตฐานจิตไม่ดี ถ้าชั่วก็ชั่วหมด ท่านจึงว่า ทำดีได้ดีถ้าพูดสั้นๆทำชั่วได้ชั่วก็จิตนี่แหละคิดดีคิดชั่ว จิตแล้วก็บริหารกายเท่านั้นเองถ้าจิตกินอะไรคิดดีก็พากายดำเนิน แนวทางแห่งชีวิตก็ดีถ้าจิตคิดไม่ดีก็แนวทางแห่งชีวิตก็ชั่วผลสุดท้ายก็ฝ่ายชั่วมาเป็นฝ่ายมัวหมอง ฝ่ายดีเป็นฝ่ายชักพอกให้สะอาด เราก็เทียบให้ฟังแล้วเมื่อเช้าเหมือนผ้าสกปรก คือฝ่ายซักฟอกนี่คือฝ่ายธรรมแต่พูดแล้วฝ่ายซักฟอกก็คือฝ่ายสบู่พูดไงฝ่ายอะไรต่างๆอะไรเครื่องซักฟอกต่างๆทำให้ผ้าขาวนั่น อันนี้เหมือนกันทำทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเพื่อเป็นฝ่ายซักฟอกหมด ท่านจึงว่านิยานิกรรม นีวานิกังสุเดสิกังนำออกนำขี้เกียจออกนำขี้โลดออกเอาสั้นๆนี่เดี๋ยวพอมันมีอยู่ในหัวใจเยอะ ไม่ว่าท่านไม่ว่าเราขี้เกียจมักง่ายอันนี้ตัวนี้กีดกันหมด ทั้งมรรคผลนิพพานก็กีดกันทั้งสมบัติก็กีดกันเพียงคำเดียวเอาไปคิดดูจริงหรือไม่จริงถ้าใครขี้เกียจใครได้ดี เอาไปคิดดูเจ้าของตอนนั้น นี่แหละพากันนำธรรมพระพุทธเจ้าไปคิดไปอ่านและไปแก้ไขจิตใจของเราเราจะดีขึ้นทุกวันทุกวันความสุขของด้านจิตใจเด่นขึ้น ทางกายก็เด่นขึ้นเป็นคู่เคียงตามกันไปตามมาไปตามเหตุที่เราบำเพ็ญบุญ ถ้าเราบำเพ็ญทุกวันทุกวันทุกวันไม่ท้อมาถอย ความเจริญรุ่งเรืองของจิตก็จะดีขึ้นทุกวันทุกวันดีมากมากขึ้นแล้วกัน พร้อมด้วยสติปัญญาพังอำนาจกิเลสออกจาก พินาศจิบหายค้นหลังของกิเลสการเกิดการ
กับก็ที่ ท่านได้รับชมรับฟัง จบไปนะครับก็เป็นพระธรรมเทศนานะครับ ของ พระราชมงคลวชิระ ปรีดานะครับเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาหลังจากทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเดือน8ณวัดป่า ดานวิเวก บ้านแสงอรุณตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง พระธรรมเทศนาที่ทางอุดรพารวยนำมาฝากในคลิปต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับใครที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ก็รับเสื้ออุดรพารวยฟรี1ตัวนะครับ ใครที่สมัครแล้วก็อย่าลืม พิมพ์ แจ้ง ในช่องความคิดเห็นมานะครับ แจ้งที่อยู่ ก็จะจัดส่งเสื้อให้กับท่านฟรี1ตัวนะครับ พบกับคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ ขอบพระคุณและขอ อำนวยอวยพรให้พี่น้องเรามีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับในช่วง เข้าพรรษานะครับก็อย่าลืมไป ทำบุญไปถือศีลภาวนานะครับในวันพระนะครับ ในวัดที่ใกล้บ้านของท่านหรือในวัดที่ท่าน สะดวกในการเดินทางไปปฏิบัติธรรมนะครับ ยังไงก็หมั่นสร้างความดีนะครับ ฝากไว้ เป็นแง่คิดครับพบกับคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ